ผลิตภัณฑ์ Honey Soap สบู่เบสกลีเซอรีนสูตรน้ำผึ้งช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร รวมถึงช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ส่วนผสมตัวแรกคือน้ำผึ้งมานูก้าจากประเทศนิวซีแลนด์ มีคุณสมบัติช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว ให้ผิวมีความแข็งแรงขึ้น รวมถึงช่วยลดการอักเสบและการระคายเคืองของผิว สารสกัดตัวถัดมาคือ papaya extract หรือสารสกัดจากมะละกอ ที่มีส่วนผสมของเอนไซม์ปาเปน ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยน ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จุดด่างดำต่างๆ ดูจางลง สารสกัดตัวถัดมาคือสารสกัดจากธนาคาที่มีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิดสิว รวมถึงช่วยในการลดการเกิดจุดด่างดำและฝ้ากระต่างๆ สารสกัดตัวถัดมาคือไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน B3 มีคุณสมบัติในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีของผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใสและสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาความมันส่วนเกินบนใบหน้า สารสกัดตัวถัดมาคืออะลันโตอิน เป็นสารที่ได้จากพืชอย่างคอมเฟรย์ช่วยในการต้านการอักเสบและการระคายเคืองของผิว และส่วนผสมตัวสุดท้ายคือเพนทินอลหรือวิตามิน B5 ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น เป็นเกราะให้กับผิว ลดการผลิตน้ำมันบนใบหน้าและลดโอกาสการเกิดแผลเป็น